หัวแถวเป็นหลัก เปิดระยะหนึ่งช่วงแขนจัดเถอะ
พอไหมพอไหม
แขนอย่าเสียงแขน
พอไหมพอไหม
ชิดชิดหน่อยหาชิด
พอเบนเอา พอเบนเอาเบนเบนเบน
เอาเบนเบนเบนมาเบนมา
เบนนะ
เบนมาเบนมาเบนมา
ได้
กระดานเหนียวโค้งแล้วเนี่ย
มันไม่ได้
ขยับขึ้นมาเอียงเอียงมุมเนี่ย
มาเลย
เออ
เออได้เออเก็บต้องน้ำพอ
เอาแน่พี่ลือก็ลื้อกำแพงออกแล้วกัน
รอตั้งสถานีใหม่ครับกรรมการครับ
หัวแถวเป็นหลักหัวแถวเป็นหลักยักจัดเถอะ
เร็วเร็วเสียงหน่อย
หน่อยเดียวหน่อยเดียวเลิกแล้ว เดี๋ยวเขาเลิกเขารีบไปแล้วเก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่งเขาเลิกอีกสิบห้านาที
หัวแถวเป็นหลักเปิดระยะหนึ่งช่วงแขนจัดเถอะ
อะไรได้เอาได้ตามนั้น
หัวแถวเป็นหลักยักจัดเถอะ
เสียงหน่อยเสียงหน่อย
ได้
เสียงดังไว้ก่อน
ตัวอ้วนตัวเตี้ย
มียาดองแล้วไม่มียาดองโดนตัดมาก
กรรมการเนี่ยเพิ่มอีกสักสิบคะแนนนะ
ตอนมันวิ่งง่ายมายากตอนน้ำ โอ้เป๊ะเลยครับถูก
กับผมจ่าสิบตรีธีรว่องเกียรติกิจ พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน สถานีดับเพลิงบรรทัดทองกองปฏิบัติการดับเพลิงหนึ่งสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่รักษาสถานที่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิการะหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
โอ้นายจิรัฏฐ์ เจรัตพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน สถานีดับเพลิง บรรทัดทองกองปฏิบัติการดับเพลิงหนึ่งสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่รักษาสถานที่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิการะหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เชิญนะครับต่อไปเลย
เอา